ท้องฟ้าจำลองมีอะไรบ้าง เหมาะกับเด็กไหม วันนี้เราจะพามาชมทุกส่วนของที่นี่กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราในช่อง Tech D Life Go Go วันนี้เราอยู่กันที่ท้องฟ้าจำลองนะ วันนี้อยู่มาดูดวงดาว ดวงอาทิตย์ โอเคไหมคะ
ได้
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ บาย
ที่นี่คือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลอง แขวงพระโขนง ค่าเข้าชมและค่าซื้อตั๋วนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 โซนค่ะ ห้องดูดาวท้องฟ้าจำลอง 30 บาท เด็ก 20 บาทนะคะ และเด็กเล็กแบบอายุไม่เสียเงินค่ะ นิทรรศการศูนย์วิทยาศาสตร์ 30 บาท แนะนำให้เข้าชมทั้ง2ที่เลยค่ะ เพราะดีมากๆ ทั้ง2ที่เลย ใช้เวลาในการเข้าชมทั้งหมดนะคะ 1 ชั่วโมงสำหรับท้องฟ้าจำลอง และ 1-2 ชั่วโมงนะคะสำหรับนิทรรศการค่ะ รอบของการแสดงท้องฟ้าจำลอง หากมาวันธรรมดานะคะ คนก็น่าจะน้อย ช่วงวันอังคารถึงวันพฤหัสนะคะ มี 2 รอบคือ 11 นาฬิกาและ 15 นาฬิกาค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ มี 4 รอบคือ 11 นาฬิกา 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกาค่ะ แนะนำให้มาช่วงเช้าหรือ 11 นาฬิกานะคะ เพราะคนจะน้อยกว่าช่วงบ่ายค่ะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตของวันที่เราไปวันนั้นนะคะ โซนนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 โซนนะคะ ก็คืออาคารที่ 1 ท้องฟ้าจำลอง อาคารที่ 4 นะคะ นิทรรศการค่ะ ท้องฟ้าจำลองนะคะ จะได้เห็นการแสดงดวงดาวมากมายค่ะ และการดำเนินการเกี่ยวกับการเดินทางในอวกาศนะคะ ซึ่งน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ต้องมาดูจริงๆค่ะ แนะนำมากๆนะคะ ในอาคารหนึ่งนี้นะคะ เราจะได้พบกับการจัดแสดงหลากหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของพีระมิด กลุ่มดาวจักรราศีนะคะ นักบินอวกาศ โลกของเรา และระบบสุริยะอวกาศค่ะ แม้แต่ในห้องน้ำในอวกาศนะคะ ก็มีให้เราได้ดูด้วยและในอาคารหนึ่งนี้นะคะ จะเป็นจุดจัดแสดงท้องฟ้าจำลองด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งในห้องนะคะจะห้ามถ่ายรูปค่ะ เพราะจะรบกวนคนอื่นนะคะ แต่เราเข้าก่อนเลยถ่ายมานิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะมีการแจ้งนะคะว่าห้ามถ่าย ไหนๆก็ถ่ายมาแล้วก็เลยเอามาลงนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำจิ้ม ซึ่งจริงๆแล้วอลังการกว่าที่เห็นในนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เหมาะกับทั้งเราทั้งเด็กเลย เพราะความรู้เยอะมากๆจริงๆค่ะ ส่วนอาคาร 4 นะคะ เป็นอาคารนิทรรศการค่ะ อาคารนี้นะคะจะมีทั้งหมด 6 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 1 นะคะ คือทักษะการใช้ชีวิตและอวกาศนะคะ จะมีการจัดแสดงโมเดลยานอวกาศของแต่ละยุคค่ะ และมีจุดกิจกรรมสำหรับเด็กโตขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ
ตอนนี้เราออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ อยู่ตรงโซน <laughs> ว้าย แว่นโดนตา อยู่ที่โซนอะไรคะ
ที่ชนในรถเสา
โอเคไดโนเสาร์เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค go
ชั้นที่ 2 เป็นชั้นของไดโนเสาร์ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นการแสดงไดโนเสาร์แต่ละยุค และมีหลากหลายแบบมากๆ คิดว่าถ้าเด็กๆมาต้องตื่นเต้นและถูกใจมากๆแน่นอนเลยค่ะ รวมถึงมีโครงกระดูกนะคะ การค้นหาและการศึกษากระดูกไดโนเสาร์อีกด้วยค่ะ
ไหนนะ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่จัง
ว้า ว
ไดโนเสาร์เยอะแยะ
โอ้เยอะเลยไหนทำหน้าตื่นเต้นก่อนทำหน้าตื่นเต้นสิโอ้
ไดโนเสาร์
อันนี้ไงเป็นภายในเป็นด้าน
อันนี้ไดโนเสาร์
เป็นภายในของไดโนเสาร์ ไซเทอราทอป พาราซอโลโลฟัสนี่ไงพาราซอโลโลฟัส ยุคครีเทเซียส ว้าเสียงไดโนเสาร์เหรอ
อันนี้อะไร
มันอ่านว่าไซเทอราทอปหรือไตเทอราทอป
อันนี้อะไร
ไทรเทอราทอปอันนี้เขาเรียกว่าด้วงค่ะ
อันนี้อะไร
อันนั้นเขาเรียกว่าอีเกิ้งค่ะเป็นเขาเป็นหัว
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นไตรเทอราทอปค่ะ
ไข่ตัวเล็กกับไม่เยอะไข่ตัวใหญ่กับไม่เยอะขับหมดเลย
อุ๊ยอันนี้อะไร
ไข่เลย
ไข่เหมือนกันเหรอ อุ้ย
เลยจบใจเลย
<laughs> อยู่ตกใจเลย ตอนนี้เราขึ้นมากันที่ชั้น 4 นะคะก็คือเป็นขุมทรัพย์โลกสีเขียวเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าขุมทรัพย์โลกสีเขียวคืออะไรโอเคไหม
ไป
<laughs> โอเค
ชั้นที่ 4 นะคะ เป็นขุมทรัพย์โลกสีเขียวค่ะ มีพันไม้นานาชนิด มีการเพาะปลูกอย่างไร มาจากไหน ต้นไหนเป็นยาได้ รักษาอะไรได้บ้างนะคะ ถือว่าเป็นชั้นที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กเลยนะคะ
มันนี้อันนี้ด้วยน่าตัวกัน
นี่ <laughs> น่ากลัวจัง
อันนี้อะไร
นี่ไงมันเขียนว่าเช็ดอะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
ทำควา เคสจะมี
อะไร
สารจากต่อมอันนี้คือตัวอะไรนี่
อันนี้อะไรตัวนี้อะไร
กวาง
อันนี้มันคือตก
กบใช่ค่ะ
ไอ้ยูเห็นจระเข้ไหมคะ
กบ
จระเข้ไหมคะ
ตัวอะไร
สิงโต
สิงโตร้องไง <laughs> สาเรื่องพืชคือชีวิต นี่ไงมีอะไรบ้างฟ้าทลายโจรมีว่านหางจระเข้ มะขามแขกมะขามป้อม
อันนี้อะไร
อันนี้สมุนไพร
เบิร์ด อันนี้อะไร
สมุนไพรเอาไว้กินเป็นยาค่ะ
ชั้นที่ 5 นะคะ เป็นโลกของแมลงค่ะ วันที่เราไปนะคะ ชั้นนี้ปิดนะคะ ก็เลยอดเข้าเลยค่ะ แต่ว่าจะเปิดให้เข้านะคะ ในวันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะ ชั้นที่ 6 นะคะ เป็นเมืองเด็กค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆ คล้ายๆกับคิสคลับนะคะ ส่วนนี้อายุไม่ได้เข้าไปเล่นนะคะ แต่หากน้องๆของพ่อแม่งองแงนะคะ สามารถเอาไปไว้ที่นี่ได้เลยค่ะ น่าจะช่วยผ่อนคลายให้พ่อแม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นไหนคะ ชั้น 7
เจ็ด
<laughs> อยู่ที่ชีวิตพิศวง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย <laughs> โอเค
ชั้นที่ 7 นะคะ ชีวิตพิศวง จะมีการแสดงทั้งการทำงานของอวัยวะต่างๆ ตา หู จมูก ปาก และมีเวิร์กช็อปให้ลองทำกันด้วยค่ะ และยังมีการทดลองที่น่าสนใจหลากหลายแบบให้ได้ลองกันค่ะ ตื่นเต้นและสนุกที่สุดจากทุกๆชั้นเลยค่ะ
อันนี้คือรูปอะไร
ดูปาก
รูปปากในปากมีลิ้น
เนี่ยลิ้นแลบลิ้น
แฮ่ <laughs> แล้วมีอะไรหมอต้องดูอะไร ดูอะไรในปาก
ดูพัน
ดูฟัน เก่งมาก
นี่คืออะไร
สีแดงอะดมสิ ไหนให้หมาดมบ้าง กลิ่นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อะไร
ไหนดมสิ ไม่รู้จัก
กินอะไร
กลิ่นเหมือนแชมพูอ่ะ
อามาหักมั่ง
กลิ่นเหมือนแชมพู
อันนี้อะไร มาหักขีนี่คืออะไร
กลิ่นเหมือนซันไลเลยอายุดม
อันนี้คืออะไร
สีส้ม
สีเหลือง
สีเหลืองโอเคสีเหลือง มาผิดเหรอ
นี่
โอ้ยนี่ไงป๊าป๊ามันมีเฉลย
เหรอ
นี่แอปเปิล
อ๋อเหรอ
ฟรุตตี้
อันนี้มันมีเอ็ดบู
โอ้อันสุดท้ายกลิ่นกล้วยพี่นี่กิน <laughs> ช็อกกาแฟตลอดเลย เราใช้จมูกใช่ไหมไหนจิ้มจมูกไหนจมูกอายุไหนจมูกอายุเราใช้จมูกในการดมกลิ่นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นภาพลวงตาโอ้มีเก้าอี้มีโต๊ะใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราออกมาจากห้องปริศนาแล้วป๊าป๊าได้เข้าไปสัมผัสใช่ไหมอ่ะไหนลองอธิบายซิว่าเป็นยังไงมั่งไงมั่ง
ข้างในเป็นห้องที่มืดและน่ากลัวมาก เราจะไม่ spoil เข้าไปดูกันเองดีกว่า <laughs> เราเข้าไปดูแล้วจะรู้
<laughs> โอเค โอเค
เรามาสรุปกันว่าวันนี้เรามาเจออะไรกันบ้าง ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือท้องฟ้าจำลองนี้นะคะ เป็นที่ที่น่ามาอย่างมากเลยค่ะ เรียกว่าแนะนำมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับค่าตั๋วที่จ่ายถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ได้ความรู้ทั้งพ่อๆแม่ๆอย่างเรา และเสริมสร้างจินตนาการให้เด็กๆได้อย่างมากเลยค่ะสำหรับช่วงอายุของน้องที่แนะนำนะคะ จริงๆแล้วคิดว่ามาได้ตั้งแต่ 2 ขวบเลยค่ะ จะได้เป็นเรื่องจินตนาการ การได้เปิดโลกให้เด็กๆ และถ้าน้องอายุโตขึ้นนะคะ ก็จะพามาอีกค่ะ พอได้ความรู้รอบตัวที่ควรมีติดตัวไว้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ ใครไปได้อะไรเพิ่มเติมมาเม้นบอกเพื่อนๆเพิ่มได้เลยนะคะ ฝากไลค์ แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย
ไหนเรากลับกันแล้วใช่ไหมคะอยู่
ไม่ใช่
ตอนนี้ให้มามาลองถ่ายให้ดูซิว่ามามาจะถ่ายให้เราได้ไหม
ไม่ได้
เดินไปเลยเดินไปเลย เดี๋ยวจะล้มซะก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรหยุดถ่ายก่อนหยุดถ่ายก่อน เดี๋ยวจะชนคนอื่น เออแอบยิ้มอยู่ อ๋อ เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ ก็เห็นอยู่ อโยแห่
อุ้ย
อโยแห่
สาวบ้านตกหนา
<laughs> เอ๊ะ